สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Enjoy With Oi อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปตะลุยร้านเด็ดในตลาดวโรรส หรือที่คนเชียงใหม่เรียกว่ากาดหลวงนั่นเองค่ะ วันนี้เรานั่งรถแดงจากถนนนิมมานมาตลาดวโรรส สามสิบบาทค่ะ ตอนนี้ตลาดวโรรสกลับมาเปิดตามปกติแล้วนะคะ แต่ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ และที่นี่ยังเป็นตลาดสำหรับซื้อของกินของฝากยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเชียงใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวออยจะพาไปร้านปาท่องโก๋รูปไดโนเสาร์นะคะ ร้านดังในตลาดวโรรสค่ะ นั่นก็คือร้านโกเหน่งนั่นเองค่ะ ไฮไลท์ของเมนูที่นี่นะคะ ที่ทำให้ทุกคนสนใจนะคะ ก็คือการปั้นปาท่องโก๋เป็นรูปสัตว์ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์ มังกร กบนะคะ ถ้ากลัวกินปาท่องโก๋เปล่าๆนะคะ ไม่อร่อยนะคะ ที่ร้านยังมีดิปให้เลือกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังขยาแล้วก็นมข้นค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาเดินตลาดวโรรสแห่งนี้นะคะ ก็จะมาหาซื้อของกินขึ้นชื่ออย่างไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม แคบหมูนะคะ เพื่อไปเป็นของฝากค่ะ และร้านดังในตลาดวโรรสนะคะ คงหนีไม่พ้นร้านดำรงไส้อั่วค่ะ เดี๋ยวออยจะเข้าไปกราบสักการะศาลเจ้ากวนอูบู้เบี้ยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เดี๋ยวออยจะพาเข้าไปในตรอกเหล่าโจนะคะ แค่เดินมาด้านหน้าซอยนะคะ ก็หอมกลิ่นหมูปิ้งไม้ละห้าบาทแล้วค่ะ เดินเข้ามาในซอยนิดหน่อยนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นร้านขนมหัวผักกาดนะคะ แล้วก็ร้านส้มตำนะคะ แต่ว่าทุกร้านมันปิดทุกวันอาทิตย์ค่ะ เสียดายมากที่ไม่ได้ชิม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหมักกาดหลวงค่ะ ความอร่อยในซอยลับกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่เป็นร้านในตำนานซอยลับกาดหลวงเลยค่ะ ด้วยน้ำซุปใสสูตรพิเศษกลิ่นหอมนะคะ จนต้องร้องขออีกชามเลยล่ะค่ะ และหมูนุ่มเด้งสูตรพิเศษหมักเครื่องปรุงเข้มข้นเลยนะคะ สำหรับราคาก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ ธรรมดา สามสิบห้า บาทค่ะ ถ้าสั่งพิเศษนะคะ แค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชม ไม่ว่าใครจะชอบแบบก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ จัดไปตามความชอบได้เลยค่ะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ทานก๋วยเตี๋ยวจนอิ่มท้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันต่อค่ะ เดี๋ยวออยจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่ที่เหมือนหลุดเข้าไปในประเทศเนปาลเลยนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านทาเมลคอฟฟี่นะคะ ซึ่งคำว่าทาเมลนะคะ เป็นชื่อของย่านย่านหนึ่งในเมืองกาฐมาณฑุประเทศเนปาลนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวร้านจะแบ่งเป็นสองชั้นนะคะ ชั้นแรกก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าสไตล์อินเดียหรือว่าเนปาล ส่วนชั้นบนนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับดื่มกาแฟ ลูกค้าสามารถสั่งเครื่องดื่มได้จากด้านล่าง แล้วนำไปดื่มด้านบนค่ะ ซึ่งเมนู signature ของทางร้านนะคะก็คือชานมเนปาลค่ะ มีทั้งแบบร้อนและแบบเย็นนะคะ ในราคา หกสิบห้า บาทค่ะ มันเป็นชาที่มีรสชาติที่เราไม่เคยทานมาก่อนเลยค่ะ รสชาติของชาก็จะมีกลิ่นหอมของชานะคะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นหอมของเครื่องเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอบเชย ป่วยกั๊กนะคะ แล้วก็มีนมด้วยค่ะ มาร้านนี้ต้องลองทานนะคะ ตอนนี้ออยอยู่บนชั้นสองของร้านทาเมลคอฟฟี่ค่ะ ซึ่งภายในร้านนะคะก็จะตกแต่งสไตล์เนปาลอินเดียนะคะ เก้าอี้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาะรองนั่งนะคะ ก็จะมีสีสันสดใสปักเลื่อมทุกอันเลยจ้า ด้านบนนะคะก็จะมีโต๊ะประมาณ เจ็ดถึงแปด โต๊ะนะคะ ไม่ได้กว้างมากนะคะ และก็เป็นแบบ Open Air นะคะ แต่ช่วงนี้บอกเลยว่าอากาศไม่ได้ร้อนมากนะคะ แค่เปิดพัดลมก็เย็นสบายแล้วค่ะ ซึ่งการตกแต่งร้านนี้นะคะ แรงบันดาลใจทั้งหมดนะคะ ได้มาจากการเดินทางของเจ้าของร้าน ที่หลงไหลในเสน่ห์ความเป็นอินเดียและเนปาลนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะผู้กำกับอยู่นี่นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับการพาตะลุยตลาดวโรรสแบบ Enjoy with Oi มีร้านไหนถูกใจบ้างไหมคะ เพื่อนๆคนไหนถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วจะทำคลิปท่องเที่ยวมาให้ชมอีกนะคะ บ๊ายบาย